ขอความเจริญในทางพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน บัดนี้จักบรรยายธรรม ด้วยหัวข้อว่า จำพรรษาในฤดูฝนเพื่อให้มีผลอะไร พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษา เกี่ยวข้องกับ วินัยของสงฆ์ที่มีผลตรงเพื่อประโยชน์สุขแก่หมู่ชนอย่างไร เพื่อให้พระสงฆ์หยุดล่องไกลไปทั่วทิศ เพื่อให้ศิษย์เลือกสถานจำพรรษา เพื่อให้สงฆ์ได้เล่าเรียนเพียรวิชา เพื่อให้พระเถรารู้ปกครอง คลองธรรม เพื่อให้พระสงฆ์ได้ประกาศพระศาสนา เพื่อให้ประชาได้ทำบุญเป็นทุนนำ เพื่อให้เกิดซึ่งความดีสามัคคีธรรม เพื่อให้งอกงามธรรมวินัย ในศาสนานี้ ประการแรกว่าเพื่อให้พระสงฆ์หยุดล่องไกลไปทั่วทิศ ตามปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบัน เรื่องของการท่องเที่ยวไปทั่วทิศของพระสงฆ์ เป็นเรื่องธรรมดาปกติ ที่พระสงฆ์จะต้องจาริกไปทั่วทุกถิ่น ไปเพื่อหาประสบการณ์ และไปเพื่อได้เรียนรู้ในความเป็นอยู่ของหมู่ชนณสถานที่ต่างๆนั้น สมัยก่อนยังไม่ได้บัญญัติพระวินัยเรื่องของการจำพรรษา ภิกษุสงฆ์ก็อาศัยการท่องเที่ยวไป ฤดูหนาวฤดูร้อนจนเข้าสู่ฤดูฝน แล้วก็ได้ไปเหยียบย่ำพรากของเขียวเข้ากล้าของประชาชน มีผลให้เกิดโพลธนาติเตียน ภิกษุทั้งหลายจึงนำเรื่องนี้เข้าทูลถามพระผู้มีพระภาค ถึงเรื่อง ของการถูกติเตียน ที่แม้แต่ ฝูงนกก็ยังอาศัยการทำรังในฤดูฝน สมณสักยบุตร ทำไมไม่หยุดเดิน ท่องเที่ยวไปในฤดูฝนดูแล้วไม่งาม เป็นเหตุให้พระผู้มีพระภาคมีรับสั่งเรียกประชุมสงฆ์แล้วพระองค์ก็ได้ตรัส ถึงเรื่องของการ มี อนุญาตให้จำพรรษาในฤดูฝนพระองค์ตรัสว่าอนุชานามิภิกขเววัสสาเนวัสสังอุปคันตุงภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้เข้าจำพรรษาในฤดูฝน และภิกษุก็ได้ถามถึงการจำพรรษานั้นมีกี่อย่างพระองค์ตรัสถึงการจำพรรษามีอยู่สองอย่าง พรรษาแรกกับพรรษาหลัง ซึ่งเรื่องของการจำพรรษาเราจะเข้าใจในเรื่องของการจำพรรษาแรก เมื่อถึงวันแรม1ค่ำเดือน8เป็น จุดเริ่มต้นของการอธิษฐานเข้าจำพรรษา ที่พระสงฆ์ทุกรูปจะต้อง อาศัย การอธิษฐานและเข้าพรรษา จากนั้น หลังจากที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่สามารถจะเข้าพรรษาแรกได้มีเหตุอันตรายเกิดขึ้นก่อน ต้องไปจำพรรษาที่อื่นก็สามารถจำพรรษาหลังได้ ตั้งแต่ ขึ้น15ค่ำเดือน9จนถึง ขึ้น15ค่ำเดือน12ในฤดูฝนมี4เดือน ก็สามารถอธิษฐาน จำพรรษาหลังได้ เรื่องของการจำพรรษาแรกและพรรษาหลังก็ให้พระสงฆ์ได้หยุด ท่องเที่ยวไปณสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการผ่อนคลายและจำอยู่ที่ อยู่ ในช่วงฤดูฝนเพื่อไม่ให้เกิด ความชำรุดต่อผ้าไตรจีวรเหล่านี้ และก็เป็น สังคมที่ดีตามครรลองของโลกของสังคมนั้น ให้อยู่เป็นระเบียบให้อยู่เป็น สังคม ที่ควรอยู่ในช่วงฤดูฝนนั่นเอง ประการต่อมาให้สิทธิ์เพื่อให้สิทธิ์เลือกสถานจำพรรษา เพื่อให้มีสิทธิของการเลือกสถานที่ต่างๆที่ภิกษุจะจำพรรษานั้นสามารถเลือกสถานที่ได้เราจะจำอยู่ ที่ป่าหรือที่หมู่บ้าน หรือที่ เรามองว่า กรณีที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตที่จำพรรษาได้กับข้อห้ามที่ ไม่ให้จำพรรษา อย่างเช่นไปจำพรรษาอยู่ที่ กองเกวียนหรือจำพรรษา ที่ มีการกางเต็นท์อย่างปัจจุบันเรียกว่ากางเต็นท์จำพรรษาอย่างนี้ก็ไม่ได้ ต้องไปอยู่ในถ้ำ หรือกุฏิ ที่ มีความ พร้อมในเรื่องของการป้องกันฝนลมหนาวป้องกันสิงสาราสัตว์ได้ตรงนั้นก็สามารถจำพรรษาแต่สมัยปัจจุบันนั้นก็มี กฎให้พระสงฆ์ได้จำ เป็นหลักแหล่งให้อยู่ในวัดวา ของตนหรือที่เราพอใจในสถานที่ตรงนั้นวัดนั้นๆแล้วก็อธิษฐานเข้าจำพรรษาว่าอิมัสมิงอาวาเส อิมังเตมสังวัสสังอุเปมิข้าพเจ้าขอเข้าจำพรรษา ตลอด3เดือนในอาวาสนี้ ก็เป็นความสำเร็จของการอธิษฐานตั้งจิต คิดจำพรรษาตลอด 3 เดือน ใน3 เดือนนี้ของการรักษาข้อวัดปฏิบัติโดยเฉพาะการรักษาภาคครอง ให้รับราตรีใน พื้นที่เขตที่เรากำหนดเขตของการจำพรรษา เราจะไปทำ ธุระหรือกิจ อันใดอันหนึ่งในที่ต่างๆก็ได้ในช่วงของเวลา ก่อนรุ่งอรุณเมื่อถึงอรุณก่อนจะเข้ารุ่งอรุณใหม่ก็เข้ามารับ อรุณที่เราได้อธิษฐานจำพรรษาตรงนี้ก็ถือว่าพรรษาไม่ขาด เรื่องของสิทธิ ให้เลือกสถานจำพรรษาในช่วงนี้พระสงฆ์ก็คงจะพร้อมกันแล้วเลือกสถานที่ที่จะจำพรรษาตลอดไตรมาสคือ3 เดือน ประการต่อมาเพื่อให้พระสงฆ์ได้เล่าเรียนเพียรวิชาเพื่อเปิดโอกาสให้ภิกษุผู้เป็น ภิกษุใหม่ผู้เข้ามาบวชก็ได้เข้ามาเรียนเพียรศึกษาหรือภิกษุผู้ เพ่งเพียรเรียนศึกษาด้านปริยัติการเรียนคำสอน หลักธรรมหลักวินัยต่างๆที่มีการ วางแบบแผนแบบแปลนเอาไว้ให้เล่าเรียนศึกษาให้จดให้จำให้ท่องเรียนรู้กับครูบาอาจารย์ ก็จะเป็นโอกาสให้พระสงฆ์ได้หยุดพัก ในสถานที่ตนอยู่แล้วก็เป็นโอกาส ที่เราจะได้เล่าเรียนเพียรศึกษาเพิ่มความรู้สู่ความเข้าใจในหลักธรรมวินัยอีก ให้มีความภาคเพียรเล่าเรียนในวิชาความรู้จากตำราและวิชาความรู้จากครูอาจารย์ ประการต่อมาเพื่อให้พระเถรารู้ปกครองคันลองธรรมเพื่อให้พระเถระผู้ปกครองผู้เป็นใหญ่ในประชุมสงฆ์ ได้ปกครองดูแลอย่างถูกต้องใน เรื่องของ การใช้ พระวินัยในการปกครองและกฎกติกาที่เป็นธรรม ให้มีความเสมอกันด้านการเป็นอยู่และเสมอกันด้านความคิดเห็น ให้พระผู้ใหญ่ รู้วิธีการปกครองที่พระสงฆ์แต่ละรูปที่มาจำพรรษาด้วย หลากหลาย ความคิดหลากหลายฐานะ ก็อาจจะมีข้อแตกต่างกันบ้างด้านความคิดด้านความเชื่อในลักษณะต่างๆในวิธีการปฏิบัติ พระเถระผู้ปกครองก็จะต้องหาวิธีของการดูแลปกครองนั้น ไม่เลิกที่รักไม่ผลักที่ชังและเน้นพระธรรมวินัยในการปกครองตามคำลอง ของ พรหมวิหาร4 1เมตตาความรัก 2กรุณาความสงสาร 3มุทิตาความพลอยยินดีและ 4อุเบกขาความวางเฉย ก็เป็นการปกครองขั้นพื้นฐานทั้งพระเดชพระคุณก็จะต้องมีต่อภิกษุผู้อยู่จำพรรษาและอยู่ดูแลในการปกครองในวัดนั้น ก็เป็นโอกาสของพระเถระที่จะได้ทำหน้าที่ของการเป็นผู้ให้ต่อผู้ใหม่ในการเรียนรู้ด้านการศึกษาในการเรียนรู้ด้านการปฏิบัติและความเป็นอยู่ของการเป็นพระสงฆ์อย่างถูกต้อง ประการต่อมาเพื่อให้พระสงฆ์ได้ประกาศพระศาสนาก็เป็นโอกาสเมื่อได้อยู่กับที่ก็เป็นโอกาสดี ที่จะได้ เผยแผ่พระพุทธศาสนา ประเพณีวัฒนธรรมการเข้าพรรษาประชาชนก็จะให้ความสำคัญของการเข้าไปอยู่ รักษาศีลอุโบสถด้วยและก็เข้าไปศึกษาปฏิบัติธรรมก็เปิดโอกาสให้ พระสงฆ์ผู้เก่าและผู้ใหม่ ได้ใช้หลักคำสอนประกาศพระศาสนาโดยตรง ในอีกอย่างก็ทำให้ พระสงฆ์หรือสามเณรน้อยได้เล่าเรียนศึกษา เป็นการประกาศพระศาสนาไปในตัวที่ มีการร่วมด้วยช่วยกันเช่นมีการทำวัดสวดมนต์ ร่วมกัน ก็เป็นการประกาศศาสนาอย่างประโยชน์ตน แก่หมู่ชนมีเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้ทำกิจการการงานหน้าที่ในวัดวาอารามที่ต้องรับผิดชอบ ร่วมด้วยช่วยกันก็เป็นการประกาศศาสนาได้บิณฑบาตโปรดประชาชน มีความสำรวมกายวาจาที่ดีก็เป็นการประกาศพระศาสนาหลากหลายของวิธีการ ประกาศศาสนาก็มีวิธีการต่างๆก็จะเป็นโอกาสของพระสงฆ์ที่จะได้ใช้ในจุดนี้ เราได้ไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนที่เรามีความรู้สึก สุขใจสุขกายและมีความยินดีของการที่จะจำอยู่พรรษาณสถานที่นั้น และผู้คนก็มีศรัทธาเลื่อมใส ก็ยังความ ดีงามของตนและยังความดีงามของพระศาสนา เพื่อประกาศเกียรติคุณนี้ให้เกื้อกูลแก่หมู่ชนณสถานที่นั้นๆประการต่อมาเพื่อให้ประชาได้ทำบุญเป็นทุนนำ เป็นการให้โอกาส กับผู้ต้องการบุญเพื่อสั่งสมบุญสุโขปุญญสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ หมู่ชนที่ต้องการบุญเห็นพระสงฆ์ก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถาก็เป็นบุญตัว ได้ทำดีละชั่วก็เป็นบุญใจ ได้ฟังธรรมีกถา เพื่อให้เกิดศรัทธาและเกิดความเลื่อมใสด้วยปัญญาของตนแล้ว ก็ทำให้เขาได้มีความมุ่งมั่นในการกระทำบุญ เพื่อเป็นทุนรอนอยู่เชิดหน้ามรณะไปสู่สวรรค์เป็นพระอรหันต์ในอนาคต เพราะสาธุชนผู้มีศรัทธาได้ยังความเลื่อมใสได้ทำบุญต่อพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญนั้นแล้ว และได้เกิดความ ปลาบปลื้มปิติยินดีที่พระสงฆ์ได้มาเยือนถิ่น แล้วได้มาอยู่เป็น คู่บ้านคู่บุญคู่วัดก็ทำให้เขาได้ เปิดโอกาสของตนในการทำบุญ ก็เป็นการเปิดโอกาส การสร้างพลังของบุญของพระสงฆ์ในตัวอีกทั้งให้ผู้ต้องการบุญได้สั่งสมบุญไปในตัว เพื่อให้เขาไม่ประมาทในชีวิตโดยการ รู้เข้าใจในการสั่งสมบุญเร่งรีบ ในการทำบุญนั้น นี่ก็คือหลักของการจำพรรษาในฤดูฝนก็มีผลเพื่อให้ประชาได้ทำบุญเป็นทุนนำประการต่อมา เพื่อให้เกิดซึ่งความดีสามัคคีธรรม เกิดซึ่งความดีของพระสงฆ์ความดีของหมู่ชน สร้างสามัคคีธรรมสุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข ความสุขของพุทธบริษัทเกิดขึ้นจากการที่พระสงฆ์ปฏิบัติดี อยู่ในกรอบพระธรรมวินัย และรักษาน้ำใจซึ่งกันและกัน เคารพในพรรษาเคารพในความดีงาม มีการรักษาศีล ดำเนินสมาธิและเจริญปัญญาได้ดี ก็ยังความสุขความเจริญงอกงามความพร้อมเพรียงของวัดนั้นหมู่สงฆ์นั้น และยังชาวประชาหมู่ชนนี้ ให้เกิด ความเอิบอิ่มนำความสุขมาให้ทั้ง วัดพระสงฆ์และก็พระศาสนา เป็นการช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองด้วยการทำให้ดูอยู่ให้เห็นเป็นแบบอย่าง ยึดหลักการพระธรรมวินัยเป็นที่ตั้ง แล้วก็ปฏิบัติตาม ด้วยการมองเขามองเราเอาใจเขาใจใส่ใจเราและอีกอย่าง ก็ประนีประนอม ต่อกันและกัน ก็จะทำให้เกิดความพร้อมเพรียงจะทำอะไรก็ทำด้วยความพร้อมเพรียงกัน จะเลิกกิจการงานอะไรก็เลิกด้วยความพร้อมเพรียงกันมีความเคารพในผู้ปกครองและมีความเคารพในศีลในธรรมมีการปฏิบัติ และมีความเชื่อที่เสมอกันเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่งความสุขประการต่อมาเพื่อให้งอกงามธรรมวินัยในศาสนานี้ เพื่อให้งอกงามธรรมวินัยหลักการและระเบียบแบบแผน ในศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ก็จะยังประโยชน์ ในเรื่องของอำนาจเกี่ยวกับการได้รักษาพระธรรมวินัยของการจำพรรษาของพระสงฆ์ อย่างประโยชน์10ประการนี้ สังฆสุทธุตายะเพื่อความรับ ว่าดีแห่งสงฆ์เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์นั้น ที่สงฆ์ประชุมกันแล้วอยู่ร่วมกันตลอดพรรษาคือตลอด3เดือนนี้ก่อนออกพรรษา ก็ยังความเจริญตาเจริญใจเจริญบุญเจริญธรรม 2. สังฆผาสุสุตายะ เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ก็ การที่เรามุ่งความสุขแก่ตนก็มองถึงความดีงามของพระธรรมวินัยก็ยังความผาสุกแห่งสงฆ์ที่อยู่ร่วมกัน 3. ทุมมังกูนังปุคลานังนิกหายะเพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก เมื่อพระสงฆ์มีการศึกษาที่ดีด้านศีลสมาธิปัญญา และมีความเคารพซึ่งกันและกันก็จะยังสงฆ์หรือภิกษุรูปใดรูปหนึ่งที่มีการว่ายากสอนยากเลี้ยงยากมากๆก็จะทำให้เขาเก้อเขินก็จะทำให้เขาแพ้ภัยไปในตัวเป็นการ ใช้หลักพระธรรมวินัยในการข่มผู้เก้อยากสอนยากให้กลายเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย อยู่ในหลักการสันโดษและไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะมี ความประพฤติตนอย่างสม่ำเสมอประพฤติตนในกรอบ หลักของความดีงามเหล่านี้ 4. เปสลานังภิกขูนังผาสุวิหารายะเพื่อความ อยู่ผาสุกแห่งเหล่าภิกษุผู้มีศีลดีงามก็จะเป็นการเชิดชูผู้ รักษาศีลดีงามด้วย และความผาสุกของหมู่คณะ 5. ทิฏฐธรรมิกานังอาสวนังเพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันบังเกิดขึ้นในปัจจุบัน การรักษาพระธรรมวินัยความงอกงามนี้ก็จะเป็นการปิดกั้นอาสวะ คือเครื่องหมักดองแห่งกิเลสที่เกิดขึ้นในใจที่บังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ให้ ระมัดระวังและก็สำรวมกายวาจาและใจได้อย่างดี 6. สัมปรายิกานังอาสวานังปฏิคามตายะ เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อมีการ รักษาศีลที่ดีเจริญ สมาธิอย่างถูกต้องและเจริญปัญญาอันรอบรู้ของตน ก็จะทำให้ป้องกัน เครื่องสมองที่เสียดแทงจิตนี้ไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตที่การยังไม่ถึงก็เป็นการประกันตนในความเป็นพระสงฆ์ ในการอยู่ร่วมหมู่กันและรักษาพระธรรมวินัยไว้ได้ 7. อาปสันนานังปสาทายะเพื่อความเลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส พระสงฆ์ที่ยังไม่เลื่อมใสก็เกิดความเลื่อมใสเพราะหมู่คณะมีการประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในทางธรรมวินัย และหมู่ชนพุทธบริษัทอุบาสกบาสิกาได้เห็นก็ชื่นตาชื่นใจอย่างความเลื่อมใสให้เกิดขึ้น 8. ปสันนานังพิญโยภาวายะเพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปของชนที่เลื่อมใสแล้ว เมื่อเกิดความเลื่อมใสแล้วก็มีความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปไม่เสื่อมคลายไม่งอนแง่นคลอนแคลน 9. สัทธรรมัตถิติยาเพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรม ความพร้อมแห่งธรรมและหลักการแห่งมรรคผล ก็จะเกิดการตั้งมั่นจากกรอบของการศึกษาศีลศึกษาสมาธิและศึกษาปัญญา ที่เป็นหลักการของพระธรรมวินัยนั้นก็จะมีความตั้งมั่นในการที่พระสงฆ์ได้ปฏิบัติดีเมื่ออยู่จำพรรษาได้ทำหน้าที่อย่างถูกต้อง 10. วินยานุกหายะเพื่อเอื้อเฟื้อวินัยก็เป็นการเอื้อเฟื้อวินัย ของพระสงฆ์ ในการจำพรรษา ที่พระพุทธเจ้ามีพุทธานุญาตโดยตรงและก็ให้พระสงฆ์เลือกสถานที่จำพรรษา และก็มีการปฏิบัติอย่างถูกต้อง จำพรรษาในฤดูฝนเพื่อให้มีผลอะไรเพื่อให้พระสงฆ์หยุดล่องไกลไปทั่วทิศ เพื่อให้ศิษย์เลือกสถานจำพรรษาเพื่อให้พระสงฆ์ได้เล่าเรียนเพียรวิชา เพื่อให้พระเถรารู้ปกครองคลองธรรม เพื่อให้พระสงฆ์ได้ประกาศพระศาสนา เพื่อให้ประชาได้ทำบุญเป็นทุนนำ เพื่อให้เกิดซึ่งความดีสามัคคีธรรมเพื่อให้งอกงามธรรมวินัย ในศาสนานี้ท้ายสุด ของการบรรยายธรรม ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่รับชมและรับฟังนี้จงบังเกิดผลแห่งการ มีดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ขอความดีงามจงเจริญด้วยอายุลุ100 ปีเจริญด้วยสีบุญทรงนำกรรมกำหนด เจริญด้วยทรัพย์ทั่วทุกถิ่นกินไม่หมดเจริญด้วยยศหน้าที่ยิ่งทุกสิ่งล้ำ เจริญด้วยกำลังทางกายจิตไม่คิดละเจริญด้วยวรรณะคุณใจซองผิวผ่องงาม เจริญด้วยสุขทุกทิพาราตรียามเจริญด้วยพระธรรมคำสอน ทางพระพุทธศาสนาสืบไปด้วยกันทุกท่านขอเจริญในธรรม